สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกข้อมูลข่าวสารที่เราคัดสรรมานะคะ มาทำความเข้าใจภาพรวมไปด้วยกันค่ะ วันนี้เรามีข้อมูลน่าสนใจหลายชิ้นเลยค่ะ มาจากหลายแหล่งข่าวในช่วงวันที่ 9-10 กันยายน 2025 ที่ผ่านมานี่เอง ครอบคลุมทั้งโลกคริปโตแล้วก็การเงินโลกเลยนะคะ คือแม้ว่าจะมีหัวข้อเด่นเรื่องฮ่องกงกับ การลงทุนคริปโต 500 ล้านดอลลาร์ที่ CoinMarketCap พูดถึงนะคะ แต่วันนี้เราจะลองไปดูข่าวอื่น ๆ ที่ออกมาในเวลาใกล้ ๆ กัน ซึ่งอาจจะทำให้เราเห็นภาพที่มันกว้างขึ้นแล้วก็ซับซ้อนขึ้นด้วยค่ะ เราจะมาดูกันตั้งแต่ รายงานที่เอริกทรัมป์ออกมายืนยันความร่วมมือกับ MetaPlanet นะคะ ท่ามกลางความผันผวนของหุ้นตัวหนึ่ง แล้วก็มีข้อกล่าวหาจากที่ปรึกษาของปูตินที่บอกว่าสหรัฐกำลังใช้ stable coins กับทองคำมาช่วยลดหนี้มหาศาลอยู่
ครับ เรื่องนี้น่าสนใจมากครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีการโอนโทเค็น PROVE จำนวนมากไปให้ Arthur Hayes ด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นประเด็นที่คนพูดถึงกัน ไหนจะเรื่องที่คุณชมาร์ทพาลิหาปิติยาออกมาวิจารณ์นโยบายเฟดปี 2025 อีก
อืม ครับ อันนั้นก็เรื่องใหญ่เหมือนกัน
สวนทางกับคนส่วนใหญ่เลยนะคะ ปิดท้ายด้วยข้อมูลจากตลาดอินเดียที่เขาบอกว่า perpetual futures เนี่ยครองสัดส่วนการซื้อขายเยอะมากๆเลยค่ะ
ครับผม
เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือพยายามจะประติดประต่อภาพใหญ่นะคะ จากสัญญาณต่างๆ ที่เราเห็นทั้งระดับมหภาค ภูมิรัฐศาสตร์ หรือว่าความเคลื่อนไหวในโลกคริปโตเอง ข่าวองค์กร หรือแม้แต่ พลวัตของตลาดในแต่ละภูมิภาค เพื่อให้เห็นภาพรวมว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างในช่วงนี้ค่ะ มาเริ่มสำรวจประเด็นเหล่านี้กันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มกันที่ภาพใหญ่ระดับโลกก่อนเลยนะคะ มีรายงานจาก Cointelegraph ที่ ก็สร้างแรงกระเพื่อมพอสมควรเลยค่ะว่า ที่ปรึกษาคนสำคัญของประธานาธิบดีปูติน กล่าวหาว่าสหรัฐกำลังใช้ stablecoins ควบคู่ไปกับทองคำเพื่อจะลดมูลค่าหนี้สินมหาศาล 37 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ เหมือนกับว่า พยายามจะเริ่มต้นใหม่ทางเศรษฐกิจ ข้อกล่าวหานี้เอาจริง ๆ ก็ดูรุนแรงเหมือนกันนะคะ มันมีนัยยะอะไรซ่อนอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้บ้างคะ
ครับประเด็นนี้น่าขบคิดมากครับ คือการเชื่อมโยง stablecoins ซึ่งเป็นสินทรัพย์ดิจิทัลแบบว่าที่ออกแบบมาให้มูลค่ามันค่อนข้างคงที่ใช่ไหมครับ เอามาเชื่อมกับกลยุทธ์ระดับมหภาคเพื่อจัดการหนี้ระดับชาติเนี่ย ผมว่าเป็นอะไรที่แปลกใหม่ แล้วก็สะท้อนมุมมองจากฝั่งรัสเซียได้ชัดเจนเลย คำถามคือมันทำได้จริงเหรอ ในทางทฤษฎีเนี่ยการใช้ stablecoins อาจจะเกี่ยวกับการสร้างระบบชำระเงินทางเลือก หรืออาจจะมีอิทธิพลต่อตลาดการเงินทางอ้อมอะไรแบบนั้น แต่การจะใช้มันเพื่อลดมูลค่าหนี้ 37 ล้านล้านดอลลาร์โดยตรงเนี่ย ผมว่ามันดูเป็นเรื่องที่ซับซ้อนมาก แล้วก็ท้าทายมากในทางปฏิบัติครับ บางทีนะครับข้อกล่าวหานี้อาจจะมีเป้าหมายทางการเมืองแฝงอยู่ก็ได้ คืออาจจะต้องการสร้างความกังวลต่อเสถียรภาพของดอลลาร์ หรือไม่ก็ชี้ให้เห็นถึงสถานะหนี้ที่ดูเปราะบางของสหรัฐมากกว่าที่จะเป็นแผนปฏิบัติการจริง ๆ จังๆ ก็เป็นได้ครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ เข้าใจเลยค่ะ คืออาจจะเป็นการส่งสัญญาณทางการเมืองมากกว่าจะเป็นกลไกทางการเงินที่ทำได้จริงเลยแบบนั้น แต่ก็น่าสนใจนะคะที่ Stablecoins ถูกดึงเข้ามาอยู่ในบทสนทนาระดับนี้ มันก็แสดงว่าบทบาทของสินทรัพย์ดิจิทัลกำลังถูกมองในมิติที่กว้างขึ้นจริง ๆ และในขณะเดียวกันที่สหรัฐเอง ก็มีการถกเถียงเรื่องนโยบายเศรษฐกิจภายในประเทศกันเข้มข้นเหมือนกันใช่ไหมคะ มีรายงานจาก bitcoininfonews.com ว่าคุณชมัต พลิหปทิยา นักลงทุนที่หลายคนรู้จักดีนะคะ ออกมาวิจารณ์นโยบายเศรษฐกิจปี 2025 ของเฟดค่อนข้างหนักหน่วงเลยทีเดียว
ใช่ครับ การวิจารณ์นโยบายของธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดเนี่ย จริง ๆ ก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ แต่พอเป็นการวิจารณ์จากบุคคลที่มีชื่อเสียง มีอิทธิพลอย่างคุณพาลีหพิทยาเนี่ย มันก็มักจะได้รับความสนใจเป็นพิเศษ ประเด็นสำคัญคือเฟดตอนนี้กำลังเผชิญกับสถานการณ์ที่เรียกว่ากลืนไม่เข้าคายไม่ออกเหมือนกันนะครับ จะคุมเงินเฟ้อก็เสี่ยงทำให้เศรษฐกิจชะลอตัว หรืออาจจะถดถอยไปเลย จะกระตุ้นเศรษฐกิจก็เสี่ยงทำให้เงินเฟ้อกลับมาอีก เพราะฉะนั้นการตัดสินใจเรื่องอัตราดอกเบี้ย หรือมาตรการ QE QT ในปี 2025 เนี่ย มันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมาก ๆ ครับ การวิจารณ์ของคุณพลิหพิทยาก็อาจจะมุ่งไปที่ความเสี่ยงที่เฟดจะตัดสินใจผิดพลาด เช่นขึ้นดอกเบี้ยแรงไปเร็วไปจนกระทบการเติบโต หรืออาจจะมองว่านโยบายที่ผ่านมามันสร้างปัญหาเชิงโครงสร้างที่ยังแก้ไม่ได้ ซึ่งมุมมองพวกนี้มันก็สะท้อนความไม่แน่นอน ความกังวลที่มีอยู่ในตลาดเกี่ยวกับทิศทางเศรษฐกิจสหรัฐนะครับ และมันก็อาจจะเชื่อมโยงไปถึงประเด็นเรื่องหนี้ที่เราเพิ่งคุยกันไปก่อนหน้านี้ได้ด้วยว่า นโยบายเหล่านี้มันจะช่วยแก้ปัญหาหนี้ในระยะยาวได้จริงหรือเปล่า
นั่นสิคะ มันเหมือนกับว่ามีความกังวลจากทั้งข้างในแล้วก็ข้างนอกเลย เกี่ยวกับสถานะทางเศรษฐกิจและการเงินของสหรัฐในช่วงนี้ ทีนี้ลองเปลี่ยนโฟกัสมาดูเรื่องที่มันเฉพาะเจาะจงในโลกคริปโตกันบ้างนะคะ มีข่าวที่คนในวงการพูดถึงกันเยอะมากเลยค่ะ มาจาก It's Bitcoin World คือมีการโอนโทเค็นชื่อ PROVE จำนวนมหาศาลเลย ไปยังกระเป๋าเงินของคุณอาร์เธอร์เฮสผู้ก่อตั้ง BitMEX ที่เรารู้จักกันดี เรื่องนี้มันมีอะไรมากกว่าแค่การโอนเหรียญธรรมดาธรรมดาหรือเปล่าคะทำไมคนถึงให้ความสนใจกันขนาดนี้
ครับ คือการเคลื่อนไหวของวาฬหรือผู้ถือครองรายใหญ่แบบนี้เนี่ยมันมักจะจุดประกายการคาดเดาในตลาดเสมอเลยครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมันเกี่ยวข้องกับบุคคลที่มีประวัติมีอิทธิพลอย่างคุณอาร์เธอร์เฮส คนก็จะพยายามตีความกันไปต่างๆ นานาว่ามันหมายถึงอะไร อาจจะเป็นการเตรียมลงทุนในโปรเจกต์ใหม่ หรือว่าเข้าร่วม staking หรือ yield farming ของ Token Proof หรืออาจจะเป็นส่วนหนึ่งของข้อตกลงซื้อขายนอกตลาด OTC deal ก็ได้ หรือแม้กระทั่งว่าเป็นการส่งสัญญาณบางอย่างเกี่ยวกับทิศทางตลาดที่เขามองเห็น ความน่าสนใจมันอยู่ตรงนี้ครับ คือความโปร่งใสของบล็อกเชนเนี่ย มันทำให้เราเห็นธุรกรรมใช่ไหมครับ แต่ในขณะเดียวกันมันก็สร้างปริศนาขึ้นมา เพราะเราไม่รู้เจตนาเบื้องหลังที่แท้จริง และพอคุณเฮสเป็นที่รู้จักจากมุมมองตลาดที่ค่อนข้างเฉียบคม แล้วก็บางครั้งก็สวนกระแสด้วยเนี่ย การเคลื่อนไหวของเขามันก็เลยยิ่งถูกจับตามองเป็นพิเศษว่าอาจจะเป็นสัญญาณนำของอะไรบางอย่างหรือเปล่า
อ๋อ เป็นปรากฏการณ์ที่น่าสนใจจริง ๆ นะคะ ที่ความโปร่งใสกลับสร้างความลึกลับไปพร้อมกันได้ แล้วนอกจากเรื่องการเคลื่อนไหวของโทเค็นแล้วก็มีข่าวจากฝั่งองค์กรที่เชื่อมโยงกับบุคคลที่มีชื่อเสียงเหมือนกันนะคะ คือกรณีของคุณเอริกทรัมป์ที่ออกมาแถลงยืนยันความสัมพันธ์เป็นพันธมิตรแต่เพียงผู้เดียวในเอเชียกับบริษัท Meta Planet ผ่านทาง aicryptoco.com การแถลงนี้เกิดขึ้นในช่วงที่หุ้น ABC ซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับดีลนี้กำลังผันผวนพอดีเลยค่ะ การสื่อสารแบบนี้มันสำคัญยังไงในสถานการณ์แบบนี้คะ
สำคัญมากเลยครับ ในช่วงที่ตลาดมีความไม่แน่นอน หรือราคาหุ้นกำลังผันผวนเนี่ยข่าวลือหรือความไม่ชัดเจนต่างๆ มันสามารถสร้างความเสียหายต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุนได้อย่างรวดเร็วเลยนะครับ การที่คุณเอริกทรัมป์ออกมายืนยันสถานะพันธมิตรแต่เพียงผู้เดียว หรือ Exclusive Partner กับ MetaPlanet ในเอเชียเนี่ย มันเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนหลายอย่างเลย 1 คือเป็นการตอกย้ำว่าความร่วมมือนี้มันแข็งแกร่ง มันพิเศษนะ 2 คืออาจจะต้องการสยบข่าวลือ หรือความสับสนเกี่ยวกับความสัมพันธ์ทางธุรกิจที่อาจจะมีอยู่ และ 3 คือเป็นความพยายามที่จะสร้างเสถียรภาพ สร้างความเชื่อมั่นให้กับหุ้น ABC หรือหุ้นอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง โดยชี้ให้เห็นว่าพื้นฐานทางธุรกิจยังดีอยู่ ผ่านพันธมิตรรายนี้ อันนี้เป็นตัวอย่างของการบริหารการสื่อสารเชิงกลยุทธ์เลยครับ ในภาวะที่ตลาดอ่อนไหว เพื่อควบคุม narrative และก็ลดผลกระทบจากความผันผวนให้ได้มากที่สุด
ชัดเจนเลยค่ะว่าการสื่อสารในช่วงเวลาแบบนี้ต้องแม่นยำ แล้วก็มีเป้าหมายจริง ๆ ทีนี้เรามาดูเรื่องพลวัตของตลาดกันบ้างค่ะ มีบทความจาก BHS News ที่เสนอแนวคิดที่น่าทึ่งเหมือนกันนะคะ เขาบอกว่ามีนักวิเคราะห์หรือผู้สังเกตการตลาดกลุ่มเล็ก ๆ ที่สามารถคาดการณ์แนวโน้มตลาดคริปโตได้แม่นยำมาก แบบว่าสวนทางกับคนส่วนใหญ่ที่มักจะตามหลังเหตุการณ์ไปแล้ว อะไรคือสิ่งที่ทำให้คนกลุ่มน้อยนี้แตกต่างออกไปคะ มันเป็นแค่โชคหรือว่ามีอะไรมากกว่านั้น
โอ้โห นี่เป็นคำถามที่น่าสนใจมากครับ แล้วก็เป็นหัวใจของการแสวงหาอัลฟาหรือผลตอบแทนส่วนเกิน ในตลาดการลงทุนเลยก็ว่าได้ครับ คือแน่นอนว่าโชคอาจจะมีส่วนบ้างในระยะสั้นๆนะครับ แต่การที่คนกลุ่มน้อยสามารถทำได้ดีอย่างสม่ำเสมอ หรือคาดการณ์จุดเปลี่ยนสำคัญสำคัญได้ก่อนคนอื่นเนี่ย มันมักจะมีปัจจัยอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องมากกว่า อาจจะเป็นเรื่องของหนึ่งข้อมูลเชิงลึกที่แตกต่าง คือเขาอาจจะเข้าถึงข้อมูลที่ไม่เปิดเผยทั่วไป หรือมีความสามารถในการตีความข้อมูลสาธารณะในมุมที่คนอื่นมองไม่เห็น 2. กรอบการวิเคราะห์ที่ไม่เหมือนใคร อาจจะใช้โมเดลหรือ indicator เฉพาะทาง หรือวิธีการวิเคราะห์เชิงปริมาณที่ซับซ้อนกว่าคนอื่น 3. ความเข้าใจในพฤติกรรมตลาด อันนี้ก็สำคัญ คืออาจจะมีความสามารถในการอ่านtâm lý đám đông หรือ Market Sentiment ได้ดี หรือมองเห็นรูปแบบพฤติกรรมที่คนส่วนใหญ่มองข้ามไป 4. วินัยทางอารมณ์ อันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กัน คือสามารถตัดสินใจสวนกระแสได้ โดยที่ไม่หวั่นไหวไปกับความผันผวนระยะสั้นหรือแรงกดดันจากฝูงชน ประเด็นนี้เอาจริง ๆ มันก็ท้าทายแนวคิดเรื่องประสิทธิภาพของตลาด หรือ Market Efficiency อยู่เหมือนกันนะครับ เพราะถ้าตลาดมันมีประสิทธิภาพสมบูรณ์จริง ๆ การจะเอาชนะตลาดอย่างสม่ำเสมอ มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย แต่การมีอยู่ของคนกลุ่มนี้ มันก็ชี้ให้เห็นว่าตลาดยังมีช่องว่าง หรือมีความไร้ประสิทธิภาพบางอย่าง ที่เปิดโอกาสให้คนที่มีความสามารถ หรือมีข้อมูลเหนือกว่า สามารถสร้างความได้เปรียบขึ้นมาได้ครับ
เป็นมุมมองที่น่าคิดต่อยอดมากเลยค่ะว่า จริง ๆ แล้วอะไรคือขีดจำกัดของประสิทธิภาพในตลาดคริปโตกันแน่ แล้วก็ปิดท้ายการสำรวจข้อมูลของเราวันนี้ ด้วยภาพจากตลาดระดับภูมิภาคที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลยค่ะ The Crypto Times รายงานว่า ตลาดแลกเปลี่ยนคริปโตในอินเดีย มีปริมาณการซื้อขายกว่า 70-80%มาจาก Perpetual Futures หรือสัญญาซื้อขายล่วงหน้าแบบไม่มีวันหมดอายุ อะไรเป็นปัจจัยขับเคลื่อนปรากฏการณ์นี้คะ แล้วมันบอกอะไรเราเกี่ยวกับตลาดอินเดียได้บ้าง
ครับ ตัวเลข 70-80%นี่สูงมากนะครับ สูงจริง ๆ แล้วมันก็ชี้ให้เห็นปัจจัยขับเคลื่อนสำคัญสำคัญอยู่2-3อย่างเลย อย่างแรกตามรายงานก็คือค่าธรรมเนียมที่ลดลงครับสำหรับผลิตภัณฑ์ประเภทนี้ ซึ่งอันนี้เป็นแรงจูงใจโดยตรงเลยที่ให้นักเทรดหันมาใช้ Perp Futures กันมากขึ้น เพราะต้นทุนการซื้อขายมันต่ำลง อย่างที่ 2 คือการรองรับเงินรูปีอินเดีย INR อันนี้ก็สำคัญมาก มันทำให้การเข้าถึงการใช้งานมันง่ายขึ้นมากสำหรับนักลงทุนท้องถิ่น ไม่ต้องไปวุ่นวายกับการแปลงสกุลเงินที่ทั้งยุ่งยากแล้วก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มอีก ปัจจัยเหล่านี้พอมารวมกันมันก็เลยทำให้ Perp Futures ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่มี leverage สูง แล้วก็เปิดโอกาสให้เก็งกำไรได้ทั้งขาขึ้นขาลงเนี่ยกลายเป็นที่นิยมอย่างรวดเร็วในอินเดียครับ
โอ้ค่ะ
ทีนี้สิ่งที่ปรากฏการณ์นี้บอกเราก็คือ อย่างแรกเลย ความสำคัญของโครงสร้างพื้นฐานครับ พวกค่าธรรมเนียม การรองรับสกุลเงินท้องถิ่นเนี่ยมีผลอย่างยิ่งต่อพฤติกรรมนักลงทุนในแต่ละภูมิภาคจริง ๆ 2 คือ ความต้องการผลิตภัณฑ์ที่มี leverage มันแสดงให้เห็นถึงความต้องการเครื่องมือที่จะช่วยเพิ่มผลตอบแทน และแน่นอนเพิ่มความเสี่ยงด้วยในหมู่นักลงทุนชาวอินเดีย ซึ่งมันอาจจะสะท้อนลักษณะของนักลงทุนในตลาดเกิดใหม่ ที่อาจจะยอมรับความเสี่ยงได้สูงกว่า หรือต้องการโอกาสทำกำไรอย่างรวดเร็วก็เป็นได้ครับ และ 3 คือ ความท้าทายด้านกฎระเบียบครับ คือพอปริมาณการซื้อขายอนุพันธ์มันสูงขนาดนี้ มันก็มักจะตามมาด้วยความกังวลของหน่วยงานกำกับดูแล เกี่ยวกับความเสี่ยงเชิงระบบ ความผันผวนที่อาจจะเกิดจากการล้างพอร์ต หรือ liquidations แล้วก็เรื่องการคุ้มครองนักลงทุนรายย่อยด้วย มันเป็นภาพสะท้อนที่ชัดเจนเลยครับว่า แม้คริปโตจะเป็นปรากฏการณ์ระดับโลก แต่การปรับใช้รูปแบบความนิยมในแต่ละประเทศเนี่ย มันแตกต่างกันมากจริง ๆ ขึ้นอยู่กับบริบทเฉพาะของประเทศนั้นๆ เลยครับ
ขอบคุณสำหรับมุมมองที่ชัดเจนมากเลยค่ะ สรุปแล้วนะคะ จากการสำรวจข้อมูลในช่วงเวลาสั้นๆ นี้ เราเห็นภาพที่มันหลากหลายมาก แล้วก็เชื่อมโยงกันอย่างน่าประหลาดเหมือนกันนะคะ ตั้งแต่ข้อกล่าวหาระดับภูมิรัฐศาสตร์ที่ดึงเอา stable coins เข้ามาเกี่ยวข้อง การถกเถียงเรื่องนโยบายเศรษฐกิจมหภาคของสหรัฐ ที่มีทั้งแรงกดดันจากภายนอก แล้วก็ความเห็นต่างจากภายในเอง ควบคู่ไปกับความเคลื่อนไหวในโลกคริปโตเอง ทั้งการเคลื่อนไหวของวาฬอย่างคุณอาร์เธอร์เฮสที่สร้างปริศนาให้ตลาดคิดตาม การสื่อสารเชิงกลยุทธ์ขององค์กรท่ามกลางความผันผวน การมีอยู่ของกลุ่มนักวิเคราะห์ที่อาจจะมองเห็นอนาคตได้ก่อนคนอื่น และความนิยมอย่างล้นหลามในผลิตภัณฑ์อนุพันธ์ที่มีความเสี่ยงสูงในตลาดสำคัญอย่างอินเดียด้วยค่ะ
ถูกต้องเลยครับ มันเป็นภาพของระบบนิเวศที่ซับซ้อน แล้วก็เต็มไปด้วย dynamic ที่แตกต่างกันมาก ๆ ตั้งแต่ระดับมหภาคที่สินทรัพย์ดิจิทัลเริ่มถูกพิจารณา ในบริบทของอำนาจรัฐ การเงินระหว่างประเทศ ไปจนถึงระดับจุลภาค ที่พฤติกรรมของนักลงทุนรายบุคคล การออกแบบผลิตภัณฑ์ หรือแม้กระทั่งโครงสร้างค่าธรรมเนียมเนี่ยสามารถกำหนดทิศทางของตลาดในระดับภูมิภาคได้อย่างชัดเจนเลย มันแสดงให้เห็นว่าเราอยู่ในช่วงเวลาที่ทั้งโอกาสและความเสี่ยงในโลกการเงินและสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยกำลังถูกประเมินถูกปรับเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลาจริง ๆ ครับ
ดังนั้นคำถามสำคัญที่น่าจะทิ้งไว้ให้เราได้ขบคิดกันต่อ จากการสำรวจข้อมูลทั้งหมดนี้ก็คือ ท่ามกลางสัญญาณที่มันดูหลากหลาย กระจัดกระจาย แล้วก็บางครั้งก็ดูขัดแย้งกันเองแบบนี้นะคะ เราจะสังเคราะห์ข้อมูลเพื่อทำความเข้าใจภาพใหญ่ ที่แท้จริงของภูมิทัศน์การเงินและสินทรัพย์ดิจิทัลที่กำลังเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วนี้ได้อย่างไร อะไรคือสัญญาณที่สำคัญจริง ๆ และอะไรเป็นเพียงแค่เสียงรบกวน noise เท่านั้น นี่คงเป็นความท้าทายหลักสำหรับทุกคนเลยนะคะ ที่พยายามจะนำทางในโลกที่ซับซ้อนแบบนี้ต่อไปค่ะ